คณะทำงานเสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนจากคลิปวิดีโอ ได้คัดเลือกคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถตามโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนจากคลิปวิดีโอสำนักงานวุฒิสภา โดยทำการพิจารณาคลิปที่บันทึกพฤติกรรมของผู้ขับขี่ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ และเป็นหลักฐานช่วยยืนยันให้กับผู้บริสุทธิ์ได้ ช่วยคนดีชี้คนผิด หรือเป็นเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่สามารถติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งจะมีการมอบเงินรางวัลให้กับคลิปวิดีโอที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 10 รางวัลดังนี้ รางวัลที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท รางวัลที่ 2 จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท รางวัลที่ 3 จะได้รับเงินรางวัล 6,000 บาท และรางวัลชมเชยอีกจำนวน 7 รางวัลจะได้รับเงินรางวัล รางวัลละ 2,000 บาท โดยในแต่ละเดือนคลิปทั้งหมดจะได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับรางวัล 10 รางวัล ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรจากนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยบนท้องถนน ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะส่งคลิปร่วมพิจารณาได้ที่เพจสถานีวิทยุสวพ FM91 TFM91 Trafficpro ทั้งนี้คลิปที่มีการกระทำความผิด คณะทำงานได้ดำเนินการส่งเรื่องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำความผิดทุกราย